หนุ่มคงกระพันเผยคลิปสี่เกจิดังปลดล็อกทำบุญให้เจ้ากรรมคนสุดท้ายโดยเปิดพิธีสี่พระเกจิปลดล็อกเจ้ากรรมคนสุดท้ายตามที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยให้เมฆวินัยไกรบุตรไปทำบุญถวายสังฆทานกับสี่ครูบาวัดดังเริ่มที่วัดแรกครูบาอุ่นอายุเก้าสิบแปดปีวัดโรงวัวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมฆได้กล่าวสุดตื้นตันว่าทุกวัดตั้งโต๊ะรอหมดรอทำพิธีเขาคงสงสารมากอยากให้หายท่านเดินมาหาเลยที่วัดแรกเมฆลงมาจากรถเลือดยังไหลที่เท้าพร้อมนำปัจจัยถวายครูบาอุ่นและถวายสังฆทานแต่ไม่ใช่การทำบุญทั่วไปเพราะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์โดยเกจิที่น้อยคนจะเข้าถึงครูบาอุ่นอายุเก้าสิบแปดปีสวดทำพิธีให้เมฆวินัยพร้อมผูกสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแรกพิธีผ่านไปด้วยดีเมฆเล่าถึงความรู้สึกตอนที่ท่านสวดมนต์เหมือนเท้าทั้งสองข้างมีอะไรวิ่งลงจากนั้นไปวัดที่สองหลวงปู่สายครูบาสายอายุเก้าสิบสามปีวัดร้องขุดจังหวัดเชียงใหม่ทางวัดก็ได้มีการตั้งโต๊ะรอทำพิธีให้เมฆกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนเดินทางไปที่วัดที่สามครูบาจิตกรวัดป่าซางงามจังหวัดลำพูนหลวงพ่อเดินมาหาถึงที่รถมาจับที่ขาพร้อมให้พรให้หายป่วยเมฆเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้เลยพร้อมขอบคุณพระครูบาที่เมตตาก่อนจะถวายสังฆทานปัจจัยครูบาจิตกรได้สวดพิธีให้เมฆทั้งยังเมตตาทำบังสกุลเป็นโดยบอกว่าเป็นพิธีล้านนาเหมือนเราเกิดใหม่และวัดที่สี่แม้มืดค่ำเลยกำหนดเวลาแล้วครูบาอินทร์วัดสันป่ายางหลวงจังหวัดลำพูนได้รออยู่แล้วเพื่อรับสังฆทานปัจจัยครูบาอินทร์สวดให้พรเมฆได้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเมฆได้กล่าวว่าขอบคุณความเมตตาพระครูบาช่วยให้จบสิ้นวันนี้ถ้าท่านไม่ให้ผมคงไม่มีบุญบารมีทำเสร็จวันนี้ผมเจ็บมากเพราะแผลทั้งตัวเริ่มอักเสบร่างกายอักเสบมากขณะที่ครูบาก็ได้ให้ศีลให้พรให้หายไวๆด้วยทั้งนี้ในท้ายคลิปได้เผยช็อตที่ภรรยาของเมฆน้ำตาไหลร่ำไห้ออกมาเหมือนสุดอัดอั้นบอกด้วยว่าเราลองมาเยอะมากแล้วเวลาทรมานมีเราคนเดียวที่อยู่กับเขาซึ่งเราไม่ไหวแล้วและปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือไม่รอติดตามตอนต่อไป